ทาสรักคุณหนูเฟยตอนที่เจ็ดลูกหนี้ ความจริงแล้วผมไม่ใช่พ่อบ้านของคุณใช่ไหมครับ หลังจากเฟยถามคำถามนั้น ทียักษ์ก็นิ่งไป แม้ลูกค้าภายในร้านจะค่อนข้างเยอะ แต่ทว่าบรรยากาศรอบตัวของทั้งสองคน ดันดูเงียบงัน จนได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกัน ก่อนจะเป็นเฟยที่ถามขึ้นอีกครั้ง ว่ายังไงครับ ผมไม่ใช่ผู้ดูแลของคุณอย่างที่คุณบอกใช่ไหม ใช่ นายไม่ใช่พ่อบ้านของฉัน แล้วคุณจะหลอกผมทำไม เฟยแสดงสีหน้าไม่พอใจออกมา เมื่อรู้ว่าความจริงแล้วอีกฝ่ายหลอกเขาว่าเขาเป็นพ่อบ้านของตัวเอง ทั้งที่เขาไม่ใช่ เมื่อก่อนไม่ใช่ แต่ตอนนี้นายคือพ่อบ้านของฉัน คุณหมายความว่ายังไง พี่ชายนายติดหนี้ฉัน แล้วก็ส่งตัวนายมาขัดดอก ด้วยการเป็นคนดูแลฉัน พี่ชายผมเป็นหนี้คุณงั้นเหรอ แล้วพี่ชายผมเป็นใคร แล้วตัวผมล่ะ จริงๆแล้วชื่ออะไร เฟยถามขึ้นด้วยอาการหงุดหงิด เพราะเขาเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า เขาไม่รู้ชื่อของตัวเอง แถมทียักษ์ยังไม่เคยเรียกชื่อของเขาเลย ตั้งแต่เขาฟื้นขึ้นมา พี่นายก็เป็นลูกหนี้ฉันไง ส่วนนาย ชื่อหนูเฟย หนูเฟยเหรอครับ ใช่ แล้วต่อจากนี้นายต้องเรียกฉันว่าเฮีย แล้วทำไมต้องเรียกคุณว่าเฮียด้วย ก็อายุฉันเท่ากับพี่ชายนาย แล้วมันเกี่ยวอะไรกัน เกี่ยวสิ ตอนนี้พี่ชายนายฝากนายไว้กับฉัน เพราะฉะนั้นนอกจากฉันจะเป็นเจ้านายของนายแล้ว ฉันยังเป็นผู้ปกครองของนายด้วย คุณโกหก ผมไม่เชื่อคุณหรอก เฟยพูดขึ้นอย่างไม่ยอมรับว่าเขาจะเป็นสิ่งที่พี่ชายของตัวเองเอามาขัดดอกกับผู้ชายคนนี้ ได้ ถ้านายไม่เชื่อ เดี๋ยวกลับบ้าน ฉันจะให้ดูสัญญาที่พี่ชายนาย ยืมเงินฉัน เฟยทำท่าจะเถียงทียักษ์ต่อ แต่เขายังไม่ทันจะได้พูด ผู้จัดการของร้านก็ออกมาหาทียักษ์ซะก่อน เลยทำให้บทสนทนาของพวกเขาทั้งสองคนสิ้นสุดลง ผมมาแล้วครับนายหัว มาแล้วก็ดี งานที่สั่งไว้เมื่อวานเป็นยังไงบ้าง ทุกอย่างเรียบร้อยครับ จริงด้วยสิครับ ทางดีไซเนอร์ส่งแบบของสร้อยคอมาให้แล้วนะครับ ดี งั้นก็พาฉันไปดู ได้ครับ เชิญทางนี้ครับ พูดจบผู้จัดการร้านก็รีบเดินนำทียักษ์ไปยังห้องส่วนตัวที่มีไว้สำหรับคุยงาน โดยเฉพาะการดูแบบเครื่องประดับต่างๆที่ทางดีไซเนอร์ส่งมาให้ แต่ทว่าเดินไปไม่กี่ก้าว ทียักษ์ก็หันมามองเฟยที่ยังคงทำหน้ามุ่ยยืนอยู่ที่เดิม ก่อนจะหันไปสั่งกำพล พาไปเดินเที่ยวสักหน่อย หรือไม่ก็ไปหาอะไรกิน รอที่คาเฟ่ เดี๋ยวฉันตามไป ได้ครับนายหัว ภายหลังจากทียักษ์เดินเข้าไปภายในห้องสำหรับคุยงานแล้วกำพลก็เข้ามาชวนเฟยให้ออกไปเดินเที่ยวดูบรรยากาศรอบๆร้านก่อนจะพาไปยังร้านกาแฟที่เขามักจะไปนั่งดื่มกับเจ้านายของตัวเอง คุณหนูเฟยรับน้ำอะไรดีครับเดี๋ยวผมจะสั่งมาให้ ผมขอเป็นลาเต้เย็นครับ เฟยไม่ได้ปฏิเสธน้ำใจของกำพล เขารีบสั่งเมนูที่เขาอยากดื่ม ซึ่งกำพลก็ยิ้มรับก่อนจะไปสั่งกาแฟให้กับเขาแถมยังกลับมาพร้อมเค้กส้มหนึ่งชิ้น ซึ่งเฟยก็ไม่รู้ว่าทำไมอีกฝ่ายถึงรู้ว่าเขาชอบทานเค้กส้ม ได้แล้วครับคุณหนูเฟย ขอบคุณนะครับ เฟยรับกาแฟและเค้กมาจากกำพลก่อนจะเริ่มมองดูอีกฝ่ายที่ยกแก้วอเมริกาโน่ของตัวเองขึ้นดื่ม ซึ่งสายตาที่เด็กหนุ่มมองมานั้นก็ทำให้กำพลต้องวางแก้วกาแฟของตัวเองลงแล้วเอ่ยถามขึ้น คุณหนูเฟยมีอะไรหรือเปล่าครับ ผมมีเรื่องอยากจะถาม เรื่องพี่ชายของคุณหนูเฟย ฝากคุณหนูเฟยไว้กับนายหัวน่ะหรอครับ ใช่ มันจริงเหรอ จริงครับ ไม่ใช่ว่าคุณกับเจ้านายของคุณรวมหัวกันหลอกผมเหรอ แววตาสงสัยและไม่วางใจของเด็กหนุ่มทำให้กำพลไม่รู้จะตอบยังไงเพราะมันก็มีทั้งเรื่องโกหกและเรื่องจริงอยู่ในคราวเดียวกัน แต่เรื่องที่โกหกเขาคงบอกเด็กหนุ่มออกไปไม่ได้เพราะถ้าหากว่าเขาบอกนายหัวก็ได้เอาเขาตายพอดีนะสิ พี่ชายของคุณฝากคุณไว้กับนายหัวจริงๆครับ แล้วทำไมพี่ชายของผมถึงได้ทิ้งผมไว้ที่นี่ล่ะครับ ผมไม่เห็นจะเข้าใจเลยถ้าตัวเองเป็นหนี้ก็เอาตัวเองมาขัดดอกเองสิมีสิทธิ์อะไรมาให้น้องอย่างผมมาขัดดอกแทนตัวเอง ยิ่งพูดเฟยก็ยิ่งโมโหตัวเองที่จำอะไรไม่ได้ถึงแม้ตอนนี้เขาจะยังไม่เชื่อเรื่องราวทั้งหมด ที่กำพลและทียักษ์พูด แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็คิดว่ามันเป็นจริงไปแล้วทำไมพี่ชายของเขาถึงได้ใจร้ายกับเขาแบบนี้ล่ะแล้วพ่อแม่ของเขาล่ะไม่สนใจเขาเลยเหรอ เรื่องนั้นไว้รอพี่ชายมารับแล้วค่อยถามดีไหมครับ พี่ชายผมจะกลับมารับผมเหรอครับ คราวนี้เฟยเบิกตาโพลงขึ้นอย่างมีความหวัง เพราะถ้าหากกำพลพูดอย่างนี้ก็แสดงว่าพี่ชายของเขาก็ไม่ได้ใจร้ายเกินไป จนไม่คิดสนใจเขา แน่นอนครับ เดี๋ยวเคลียร์ข้อตกลงอะไรกับนายหัวเสร็จ ก็คงมารับคุณหนูเฟยกลับแล้วล่ะครับ จริงสิ คุณเอาแต่เรียกผมว่าคุณหนู แสดงว่าผมก็ไม่ใช่คนยากจนอะไรใช่ไหมครับ แน่นอนสิครับ ถึงคุณหนูเฟยจะจำไม่ได้ แต่ก็รู้สึกใช่ไหมล่ะครับ ว่าตัวเองไม่ใช่คนที่ทำอะไรด้วยตัวเองได้ เดี๋ยวนะ เหมือนอีกฝ่ายจะชม แต่ก็เหมือนจะโดนด่าไปในตัว เฟยเผลอยกมือขึ้นเกาหัวของตัวเอง ก่อนจะหยิบกาแฟขึ้นมาดื่ม แล้วพูดพึมพำเบาๆ แต่ทว่ากำพลก็ได้ยินอยู่ดี ไม่เชื่อหรอก จนกว่าจะได้เห็นสัญญาถึงจะเชื่อ หลังจากนั่งดื่มกาแฟกันไปสักพักใหญ่ๆ ในที่สุดก็เห็นร่างสูงของทียักษ์เดินเข้ามาในร้าน เฟยทำท่าไม่สนใจอีกฝ่าย แต่ทว่าเหมือนคนตัวโตจะไม่สนใจท่าทางที่เขาแสดงออก ถึงได้เดินเข้ามาสั่งกำพล กลับกันได้แล้ว ครับนาย กำพลเอ่ยรับ พร้อมกับลุกขึ้นจากโต๊ะ ส่วนทางด้านของเฟยกลับยังคงนั่งอยู่ที่เดิมไม่ยอมขยับ เล่นเอาทียักษ์ อดถอนลมหายใจออกมาไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้เอ่ยเร่งอะไรคนตัวเล็ก นอกจากหันไปสั่งพนักงานที่เดินเข้ามาในโต๊ะของพวกเขาพอดี ขอเค้กส้มหนึ่งปอนด์ใส่กล่องกลับบ้านด้วยครับ ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ พนักงานคนดังกล่าวเอ่ยรับ ก่อนจะรีบไปจัดเค้กใส่กล่องให้ลูกค้า ขาประจำอย่างทียักษ์ ไม่สิ ต้องเรียกว่าเจ้าของเกาะที่เป็นลูกค้าขาประจำของร้านมากกว่า เตรียมตัวกลับบ้านได้แล้ว นั่นไม่ใช่บ้านผม เฟยพูดขึ้น ทั้งทำหน้างอให้กับทียักษ์ เล่นเอาชายหนุ่ม อยากจะเอื้อมมือไปบีบปากงองอที่ยื่นออกมานั่นจริงๆ แต่เขาก็อดใจไว้ ก่อนจะเอ่ยพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง แล้วไม่อยากกลับไปดูสัญญาเหรอ จริงสิ ต้องกลับไปดูสัญญา เพื่อจะได้รู้ว่าคนตรงหน้านี้หลอกเขาหรือเปล่า พอคิดได้แบบนั้น เฟยก็รีบลุกจากเก้าอี้ ก็ได้ ผมจะกลับก็ได้ แต่ถ้าไม่มีสัญญาอะไรนั่น คุณต้องไปส่งผมที่บ้านของผม แล้วรู้เหรอว่าบ้านของตัวเองอยู่ที่ไหน ผมจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ ก็ผมจำไม่ได้ เพราะงั้นคุณต้องไปส่งผม ไปดูสัญญาก่อนไหม ถึงค่อยขอว่าจะให้ไปส่ง หรือจะทำหน้าที่ขัดดอกตามสัญญา ทียักษ์พูดจบ ก็ตัดสินใจคว้าข้อมือของเฟยให้เดินตามออกมาจากร้าน โดยที่เด็กหนุ่มก็พยายามขัดขืน แต่ทว่าแรงของเขาสู้แรงของคนตัวสูงไม่ได้ เลยจำเป็นต้องยอมเดินตามคนตัวสูงไป ปล่อยนะ ผมเดินคนเดียวได้
อย่าดื้อ รีบตามมาขึ้นรถ
ปล่อยไง ผมบอกให้ปล่อย ถึงปากจะพูดแบบนั้น แต่ทว่าความเป็นจริง เฟยกลับเดินตามคนตัวสูงไปขึ้นรถ อย่างที่ไม่สามารถขัดขืนได้ ทางในใจก็ได้แต่คิด รอดูเถอะ ถ้ากลับไปดูแล้วไม่พบว่ามีสัญญาอะไรนั่น เขาจะไม่ยอมให้อีกฝ่ายบังคับเขาแบบนี้แน่ ไม่ว่ายังไง เขาก็จะลบเล้าให้อีกฝ่าย พาเขากลับบ้านให้ได้ ถ้าไม่ไปส่ง เขาจะไปแจ้งตำรวจว่าคนหน้าโหดตรงหน้าลักพาตัวเขา
รีบขึ้นรถไป
เดี๋ยวสิ ทำไมถึงให้ผมมานั่งข้างหลังล่ะ ไหนบอกว่าที่นั่งของผมอยู่ข้างคนขับ
ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ต่อไปนี้นายต้องนั่งข้างฉัน
ไม่เอา ผมจะไปนั่งข้างคุณกำพล
หนูเฟย อย่าดื้อ
อย่ามาเรียกผมแบบนั้นนะ
ทำไมจะเรียกไม่ได้
ก็ผมไม่อยากให้เรียก
แต่ฉันอยากเรียก
พูดอะไรของคุณวะ
อย่าพูดคำหยาบ เฮียไม่ชอบ
การที่อยู่ๆอีกฝ่ายก็เปลี่ยนมาแทนตัวเองว่าเฮีย ทำให้เฟยนิ่งไป เขารู้สึกว่าเขาทำตัวไม่ถูก เมื่อกี้ยังชั้นชั้นนายนายอยู่เลย อยู่ดีๆก็แทนตัวเองว่าเฮีย ดูท่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีปัญหาทางด้านสมองมากกว่าเขาที่ความจำเสื่อมซะอีก